พี่มีตัวหนึ่งบนตึกผมมาแล้วพี่
ไหน
ชิดมันชิดผมแล้วมันชิดผมแล้ว
พี่ตบหลังได้ไหม ล้มแล้วน้อง
สวย ตูดมาแล้วตายไปซะมึง
อีกตัวหนึ่ง สองตัวสองตัวสองตัวสามตัว กระสุนหมดกระสุนหมดแลนหนีก่อนบอส support ให้นี่
หาตัวอยู่พี่
ไล่กูละ นี่เขาวิ่งตามเขาวิ่งหาพี่อยู่นี่
พี่มองได้
เอาเอาเอามันกดอ้ายอยู่กดไอ้นี้ สวย
เยี่ยม หมดหมด
มึงเก่งเหรอไอสัตว์มึงเก่งเหรอมึงเก่งเหรอมึงเก่งเหรอเก่ง
อืมนี่งับระวังเลย
งางางาเอ็นตัว
บอสไอเจอตัวหนึ่งทั้งหนาไอ
มา
งางา
หายวะ น่าจะในบ้านนี้ละ กดแมงเบิดแม็กได้กูขั้นเขียว เฮ้ย เอาวะเปิดวะฮะ เฮ้ยนั่น
เฮ้ยระวัง
อย่างไรอย่างไร
โอ้โธ่ยิงกันเองนี่
เอาเจอยิงเหรอ เอา
โอ้ยหาแนว
ตายกูตาย
ครับผมครับผม ครับได้กินครับได้กิน
ตีตายโลดท่านน่ะ
อ๋ออยู่ในเกมนะพี่ ครับผม
ตรงนู้นตรงนู้นระวัง
โอ้พี่ไม่น่าทำร้ายตัวเองเลยพี่
เฮ้ยมันมีสไนเขียวด้วยไอ้ไอ้ตรงโดมตรงนั้นอะ
เอาเอาตายแตกแตกแตก
ตรงไหนตรงไหน
ที่ที่ mark ไว้อะ
พี่ไม่น่าทำร้ายตัวเองเลยนะ
มี smoke ก็ยิงยิงเอา smoke ให้เพื่อนหน่อย
ผมทิ้ง first aid ไปให้แปดอัน
เฟิร์สเอ็ดวิหลายอยู่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงโดมนะ
นั่น เพื่อ
ไม่เห็นไม่เห็น
มันลั่นพี่มันลั่นมันลั่น
เอา
มันลั่น มันลั่นพี่มันลั่น
หลังเขาหลังเขา
เดิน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 
มันลั่น
อ๋อ
มาแล้วมาแล้ว
แล้ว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 
เออเออเออ แตกวงเหรอกูว่าเอาตายตายกูตาย ไปสาไปโลดสุดอะ
ก่อนเลยนะ
เดี๋ยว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 
ผมไม่เล่นแล้วปืน เอาไปหมดเลย ไม่ก่อน
ไปเอาปืนแม่